ผมมาทั้งหมดครับ และประตูที่ผมเข้าคือกฎแรงดึงดูด คุณต้องการเรื่องเงินไม่ใช่หรอ การงานการเงินความรักและสุขภาพครับ กฎแรงดึงดูดทั้งนั้นครับที่จะมอบให้คุณได้ และจะมอบให้คุณได้ก็ต่อเมื่อคุณเห็นค่าตอนนี้ หรือสิ่งที่คุณมี ยกตัวอย่างวันที่ผมมืดบอดที่สุดในชีวิต ผมหันไปไม่เจออะไรครับ มีโน้ตบุ๊กเก่าๆอยู่เครื่องหนึ่ง ผมเอามาเปิดครับ ทำอะไรดี ผมลองเล่นเกมดูครับ หลังจากที่ผมเลิกเล่นมาสิบกว่าปี การเล่นเกมของผมไม่ได้เป็นเพราะผมอยากเล่น แต่ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไร แต่เห็นสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ตอนนี้มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ เจออะไรดี อ่ะหยิบขึ้นมาเปิดดู เล่นเกมครับ เน็ตก็ช้าก็เล่นไปภาพของกล้องใช้กล้องในโน้ตบุ๊กคุณก็รู้ว่ากล้องมันไม่ชัด ก็มัวมัวครับ เล่นเกมก็กากใช้คำนี้เลยโดนเด็กด่าเด็กว่ากาก สุดท้ายครับ ผมได้เซ็นสัญญากับ Facebook ครับ ด้วยการเห็นค่าในสิ่งที่ผมมี และผมก็รู้ตัวครับว่าผมไม่ได้ชอบมันตั้งแต่วันแรกที่ผมทำ แต่ผมแค่เห็นค่าและทำในสิ่งที่ผมมี เมื่อผม